สวัสดีครับ เพื่อนๆทุกท่านนะฮะที่เข้ามาชม คลิปวิดีโอคลิปนี้นะครับ คลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่เข้าสวนนะฮะ ช่วงนี้เดือนกุมภาพันธ์นะครับ ผลไม้นะครับเริ่มออก นะครับในจังหวัดปราจีนบุรีนะครับกำลังออกดอกติดลูกนะครับ อย่างวันนี้ก็เข้ามาในสวนนะครับ เป็นสวนกระท้อนนะฮะของผมนะครับ ที่ผมดูแลอยู่นะครับ ก็คือ จะได้ขนาดที่ต้องห่อแล้วนะครับ นี่คือลูกกระท้อนนะครับ ที่จะต้องทำการห่อนะครับ ถ้าไม่ห่อ จะถูกพวกแมลงวันทองนะครับ ต่อยแล้วก็จะ เน่าแล้วก็จะร่วงนะครับ คือลูกเล็กนะครับ ขนาดในการห่อนะครับ ก็คือ จะประมาณเท่าลูกเทนนิสนะครับ ถ้ามีลูก2ลูก3ลูกก็ ถ้าลูกสวยๆก็เก็บไว้ห่อได้ทั้ง3ลูกเลย แต่ถ้ามีลูกเล็กเกินไป แบบลูกนี้ฮะเล็กเกินไป แต่ว่าลูกนี้ลูกเดี่ยว ลักษณะลูกทรงสวยอยู่ ก็จะเก็บไว้นะฮะแล้วก็ห่อไว้ได้เลยนะครับ ลูกจะ ลักษณะลูกก็ ไซส์จะไม่หนีกันเท่าไหร่นะครับในแต่ละรุ่นนะครับ อย่างตัวอย่างลูกนี้นะครับ นี่คือไซส์กำลังหน้าห่อนะครับ ต้นนี้เป็นพันธุ์อีล่านะครับ กระท้อนที่อยู่ในสวนก็จะมี2พันธุ์คือปุยฝ้ายกับอีล่า แล้วก็จะมีผลไม้บางตัวนะครับ ที่กำลังเริ่มออกดอก ก็คือมังคุด นี่คือต้นมังคุดนะครับ ซึ่งกำลังออกดอกเดี๋ยวให้ดูดอก นี่คือดอกมังคุดนะครับ ตอนนี้เริ่มติดเป็นลูกแล้วนะฮะ ช่วงนี้นะครับ แล้วก็ช่วงนี้ก็ เริ่มจะห่อกระท้อนแล้วนะครับ โดยการห่อกระท้อน เราจะ ใช้นะครับ อุปกรณ์ในการห่อ ก็จะมี1ถุงนะครับถุงกระดาษ เดี๋ยวจะพาไปดูถุงกระดาษลักษณะเป็นยังไง นะครับ นี่คือถุงกระดาษห่อกระท้อนนะครับ อันนี้เป็นถุงเก่าปีที่แล้วนะครับ กลับมารีดแล้วก็พับเก็บไว้นะครับไปใช้ในปีต่อไปได้นะครับ เพราะราคาในการซื้อถุงใหม่มันค่อนข้างแพงนะครับ นี่คือ1ใบละ1บาทนะครับ ก็จะมีการเย็บด้านนี้นะครับ และด้านนี้ นะครับ สมัยก่อนจะเป็นการใช้กาวปิดนะฮะ พับเป็นถุงกระดาษเหมือนถุงกล้วยทอดนะฮะ ก็จะเปิดฝาไว้ด้านหนึ่ง จะเอาด้านนี้สวมเข้าไปในถุง สวมในลูกกระท้อนแล้วก็ห่อนะครับ ปิด ขยุ้มปากแล้วก็ใช้ตอกรัดนะครับ ตอกก็จะเป็น ประมาณนี้นะครับนี่คือตอกต้องแช่น้ำไปก่อนนะครับเพราะว่ามาใหม่ๆมันจะแห้ง รัดไม่ได้นะครับมันจะหักแต่ถ้าแช่น้ำแล้วก็จะเหนียว นะครับรัดได้ดีกว่าเชือกนะครับเร็วกว่าเชือก นะครับ อันนี้จะเป็นถุงนะครับที่เตรียมไว้ห่อ โดยการห่อก็จะใช้บันไดนะครับ พาดขึ้นบริเวณต้นนะครับนั่นคือบันได ที่มองเห็นความยาวนู่นนะครับสุดๆนู่นนะคือ12 เมตรนะครับ ส่วนคนงานก็อยู่ข้างบนนะฮะ นู่นนะครับกำลังห่ออยู่นู่น ฮัลโหล คนงานผมเขินไปแล้ว นะครับเดี๋ยวให้ดูลักษณะนะครับในการห่อว่า ลักษณะในการห่อเป็นยังไง นี่ครับ ย้อนแสงนิดหนึ่ง โอเค นี่ก็การห่อนะฮะเนี่ยข้างในก็จะเป็นลูกกระท้อน แล้วก็ห่อแล้วก็จะใช้ตอกรัดนะครับ การม้วนตอกก็จะลักษณะประมาณนี้นะครับ ไม่หลุดนะครับถ้าใช้เชือกช้านะครับ คนที่ใช้ตอกแล้วมีความชำนาญก็จะห่อได้ไว วันหนึ่งก็อย่างน้อยๆก็วันละ 1,000 ถุง นะครับแล้วแต่ความขยันความขี้เกียจนะครับ ซึ่งโดยปกติ น้องผมที่ห่ออยู่นั่นก็ วันละ1,000นะครับ ค่าแรงโดยเฉลี่ยนะครับตอนนี้ร้อยละ100นะครับ ก็คือวันนี้ห่อได้1,000 ถุงก็ได้ 1,000 บาทนะครับ พอจะหมดสวนนี่ก็ถ้าเต็มสวนจริงๆก็เป็น 7-8 หมื่นถุงนะครับรายได้ช่วงนี้ก็จะได้ ต่อเดือนก็หลายหมื่นบาท นะครับใครสนใจก็ติดต่อเข้ามานะจะมาห่อกระท้อน แต่ก็ต้องเสี่ยงหน่อยครับบันได12 เมตรนะครับสูงลิฟต์ นะครับ นี่นะครับคือ การห่อกระท้อนนะครับซึ่งหลังจากห่อเสร็จก็จะใช้เวลาอีกประมาณ 2-3 เดือน ให้กระท้อนสุกนะครับแล้วเราก็จะมาเก็บอีกทีนึง ก็จะใช้บันไดตัวเก่านะครับแล้วก็คนงานคนเก่ามาเก็บให้ นะครับเพราะผมก็ไม่กล้าขึ้นนะครับสูง นะครับอายุอานามก็เยอะแล้วนะครับ นี่นะครับคือวิถีชาวสวนนะครับกระท้อน แล้วก็ ก่อนที่จะเก็บกระท้อนเนี่ยมังคุดมันจะออกก่อนนะครับแล้วก็ทุเรียน มันจะได้ไล่กันนะครับ แต่ต้นนี้เตี้ยหน่อยนะครับกระท้อน ต้นนี้สูงประมาณ8 เมตรได้เนาะ 8-9 เมตร ความสูงประมาณ 8-9 เมตรนะครับ เอาเป็นว่าคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ การพาชมสวนกระท้อนและก็การห่อกระท้อน นะครับ เอาเป็นว่าชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์หน่อยนะครับ ครับสวัสดีครับ